สวัสดีค่ะ 你好 Xin chào สบายดี Good morning children. วันนี้มาพบกับห้องเรียนครูนิดหน่อยนะคะสำหรับอาทิตย์นี้เราเรียนหน่วย ศาสนาที่หนูรู้จัก หน่วยที่ 16 หน่วยศาสนาที่หนูรู้จัก เรามาดูสาระที่ควรเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ 1. ศาสนาพุทธ 2. ศาสนาคริสต์ 3. ศาสนาอิสลาม 4. วันสำคัญทางศาสนา และ 5. การปฏิบัติตนตามคำสอนของศาสนา เรามาทบทวนเรื่องที่เรียนกันเมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์ ประวัติของศาสนาคริสต์คือ เมืองนาซาเรตเป็นสถานที่ประสูติของพระเยซู พระเยซูประสูติในรางหญ้า พระเยซูทรงสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ปรัชญาแห่งความรักคือ รักพระเจ้า รักครอบครัว และรักเพื่อนมนุษย์ทั้งปวงสำหรับวันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลาม การแต่งกายของคนที่นับถือศาสนาอิสลาม จะเป็นแบบนี้นะคะ ผู้ชายจะนิยมใส่ชุดคลุม มีหมวกอยู่ที่ศีรษะนะคะ สวมใส่หมวก ส่วนผู้หญิงจะมีผ้าไว้ปิดศีรษะและบังใบหน้านะคะ แบบนี้นะคะ ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาเอกเทวนิยม และศาสนาอับราฮัม บัญญัติไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของอิสลาม ซึ่งสาวกถือว่าเป็นพระวจนะ ซึ่งสาวกถือว่าเป็นพระวจนะคำต่อคำของพระเป็นเจ้า และสำหรับสาวกส่วนใหญ่เป็นคำสอนและตัวอย่างเชิงบรรทัดฐานของมูฮัมหมัดเป็นศาสดาองค์สุดท้ายของพระเป็นเจ้า สาวกของศาสนาอิสลามเรียกว่ามุสลิม จุดประสงค์หลักของศาสนาอิสลาม 1. เป็นอุดมการณ์ที่สอนมนุษย์ให้ศรัทธาในอัลเลาะห์ พระผู้เป็นเจ้าเพียงพระองค์เดียว เพราะพระองค์คือที่พึ่งพาของทุกสรรพสิ่ง มนุษย์จะต้องไม่สิ้นหวังความเมตตาของพระองค์ และพระองค์คือปฐมเหตุแห่งคุณงามความดีทั้งปวง 2. เป็นธรรมนูญสำหรับมนุษย์เพื่อให้เกิดความสงบสุขในชีวิตส่วนตัวและสังคม เป็นธรรมนูญที่ครอบคลุมทุกด้าน และ 3. เป็นจริยธรรมอันสูงส่งเพื่อการครองตนอย่างมีเกียรติ เน้นความอดกลั้น ความซื่อสัตย์ ความสะอาดของกายและใจ หลักคำสอนมีหลักสำคัญดังนี้ 1. หลักศรัทธา 2. หลักปฏิบัติ หลักศรัทธามีความเชื่อหลักศรัทธา 6 ประการ 1. ศรัทธาในพระเจ้า คือพระอัลเลาะห์ 2. ศรัทธาในบรรดามลาอิกะ คือเทวทูตของพระเจ้า ซึ่งเป็นคนกลางทำหน้าที่สื่อสารระหว่างศาสดามหมัดกับพระเจ้า บันทึกความดีความชั่วของมนุษย์ ถอดวิญญาณออกจากร่างเวลามนุษย์ตาย และสัมภาษณ์ผู้ตายณหลุมฝังศพ 3. ศรัทธาในคัมภีร์อัลกุรอาน เป็นคัมภีร์สุดท้ายที่พระเจ้าสั่งตรงผ่านพระมหมัดลงมาให้มนุษย์โลก 4. ศรัทธาต่อบรรดาศาสนทูต 5. ศรัทธาต่อวันพิพากษาโลก วันนี้เรียกว่าวันกียามะ 6. ศรัทธาในกฎสภาวะของพระเจ้า มีทั้งกฎตายตัวและไม่ตายตัว กฎตายตัวคือกำหนดเพศพันธุ์ กฎไม่ตายตัวคือทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว สำหรับวันนี้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาอิสลาม ให้เด็กๆไปฝึกทบทวนในสิ่งที่คุณครูสอนมาเพิ่มเติม และวันนี้เรามาดูคุณค่าพระวรสาร คุณค่าพระวรสารคือความรัก ความรักของพระเยซูสอนให้เรามีความรักแท้ ความรักที่สูงส่งกว่าความรักใคร่ เป็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัว และไม่หวังสิ่งตอบแทน ความเมตตา พระเยซูทรงสอนให้เรามีความเมตตาต่อทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนเจ็บป่วย คนตกทุกข์ได้ยาก และคนด้อยโอกาส เราต้องมีความเมตตาซึ่งกันและกัน สำหรับวันนี้คลิปการเรียนการสอนใน เรื่องศาสนาอิสลาม คุณครูขอจบลงเพียงเท่านี้ แต่ตอนนี้เรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ แบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์เล่มสีเขียวค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือเลยค่ะ วันนี้นะคะจะให้เด็กๆเขียนตัวเลขลงไปในช่องว่าง เป็นวิธีลบ นะคะ เป็นวิธีลบนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ ให้เด็กๆดูตัวอย่างแล้วทำไปพร้อมๆกันนะคะ 10 20 30 ทั้งหมดมี 30 เขียน 3 กับ 0 กากบาทคือวิธีลบ ลบไปเท่าไหร่ ลบไป 10 ก็เขียนเลข 10 เหลือเท่าไหร่คะ 10 20 ก็เติม 20แล้วเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ 10 20 30 40 50 60 คำตอบคือ 60 ลบไป 10 20 ลบไป 20 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 1โทษทีค่ะ เหลือ 10 20 30 40 เหลือ 40 แบบนี้นะคะ เรามาทำอีกข้อค่ะ 10 20 30 40 มีทั้งหมด 40 เด็กๆไม่เขียนตามคุณหน่อยนะ เขียนสวยๆนะคะ ลบไป 10 20 ลบไป 20 เหลือ 10 20 เหลือ 20 นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ หน้านี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปทำอีกหนึ่งหน้านะคะไปทำเองนะคะ10 20 30 40 50 60 70 80 มี 80 ลบไป 10 20 30 40 50 ลบไป 50 เหลือเท่าไหร่เอ่ย เปลี่ยนสีแป๊บนึงค่ะ เหลือ 10 20 30เหลือ 30เด็กๆคะเด็กๆไปฝึกทำนะคะ ครูหน่อยขออนุญาตลบแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวดูอีกหนึ่งหน้านะคะเป็นวิธีลบนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆทำอีกหนึ่งหน้า เพราะว่ามันน้อยนะคะ เดี๋ยวอีกหนึ่งหน้านะคะ เรามาดูอีกหนึ่งหน้าค่ะ หน้านี้ก็เหมือนกันให้เด็กๆทำเหมือนกันเลยนะคะเขียนลงมาให้เรียบร้อยแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะลูกแล้วก็ส่งความดีมาให้ครูหน่อยด้วยสำหรับคลิปการเรียนการสอนวันนี้ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ